มาเด้อจ้า บาดนี้สิพาเริ่มต้นเป็นคนดัง ดังหยังวะติ ดังไฟจ้า ดังไฟเฮ็ดหยัง ก็จะทำการประกอบอาหารแหละเนาะจ้า อันดับแรก เริ่มแรก ฉันว่านี่บ่มีไผมาเฮ็ดคลิปบอกวิธีดังไฟเด้ อันดับแรกฉันก็ใส่เม็ดปาล์มนะจ๊ะเนาะ ทุบๆ ให้มันแตกจักหน่อย ดังไฟขีดกับไฟใส่ ใส่เป็นแนวอ่อยไฟจ้า แล้วก็วางลงไปจ้าทุกคนจ้า นี่ละจ้า วิธีดังไฟของฉันเนาะ ฉันก็เอาถ่านรอบๆๆ ไว้นะคะทุกคนจ๋า แล้วก็เอาไว้ให้มันเป็นวิธีดังจ้า เรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าเบิ่งเด้อสิดังไฟติดบ่ ถ้าไผดังไฟบ่ติด เอาวิธีดังไฟจากฉันไปนี่ รับรองว่าติดทุกคนจ้า นี่ล่ะค่ะ นี่ เฮ็ดบ่ยากเลยจ้า ประกอบประกอบก่อขึ้นให้มันเป็นชั้นนะคะทุกคนจ๋า นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ บ่เชื่อก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ไผดังไฟบ่ติดนั่นจ้า เรียบร้อยแล้ว พอถ่านแดงจึ่งขึ่งแนวนี้ เฮาก็เอาหม้อข้าวมาค้างไฟใส่จ้า นี่ค่ะ หม้อข้าวนี่ฉันก็จะนึ่งข้าวนะคะทุกคน นึ่งข้าวสุกแล้วฉันก็เริ่มต้นแกงหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ พอหม้อหน่อไม้มันเดือดเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก ฉันก็ใส่ผักย่างตางหญ้าลงไป ผักก็มีบักบวบ นี่ใส่บักบวบลงจักหน่อย แล้วทีนี้ฉันก็คิดอยากกินกึ่งทะเล ฉันก็เลยจะแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้งนะคะทุกคนจ๋า นี่ คน มันก็บ่ค่อยเดือดปานใดดอก เพราะว่าถ่านที่ฉันใส่น่ะมันก็อ่อนไปแล้วเนาะ นึ่งข้าวจนสุก อุ๊ย ใส่อีหยังละแนวนั้น แป้งนัวจ้า อายิโนโมโตะไปซั่นละเนาะทุกคนขา นี่ คนๆๆ จักหน่อย ฉันนี่บ่ได้ใส่ปลาหมึกลงไปทันทีนะ เพราะว่าปลาหมึกอะมันจะหดเนาะทุกคนขา ก็ท่าให้บัดมันใกล้สุกพุ้นละ ฉันจะใส่พร้อมผักคุณตู่ นี่ใส่ลงไปจ้า ให้ผักยุบจักหน่อย ฉันก็ใส่ปลาหมึกทะเลลงไป ไปลอยล่องเล่นในน้ำยานางซะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ๋า มันก็จะเป็นแกงหน่อไม้ทะเลของเรานะคะทุกคน เมนูนี้ไผก็เห็นกะคิดจะอยากเนาะ อย่างฉันนี่ฉันก็แซ่บจ้า เพราะว่ามักกินหน่อไม้มาแต่ใด นี่ค่ะ ให้ปลาหมึกสุกจักหน่อย นี่เฮาก็คนไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะทุกคนจ๋า คนๆๆ ให้มันเข้ากัน นี่ เรื่องปลาร้านะฉันใส่หลังกล้องจ้ะ บ่ต้องห่วงว่าฉันจะลืมใส่นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วฉันก็ไปปิ้งปลาหมึกจ้า ปิ้งกับถ่านดำๆ นี่แหละ อย่าเพิ่งมาบูลลี่ครัวฉันเด้อ ฉันขี้คร้านจ้ะ บ่เป็นหยัง มันเฮ็ดกับข้าวสุกอยู่เนาะทุกคนค่ะ บ่วอรี่กันเด้อ นี่จ้า ปิ้งก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ก็พลิกไปพลิกมา พอปลาหมึกมันสุกก็เซาจ้า วิธีการปิ้งปลาหมึกเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะทุกคนจ๋า อย่าไปเฮ็ดหยังให้มันยากเนาะค่ะ ถ้าซั้นชีวิตมันจะยาก เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดง่ายๆ นี่อย่างเช่นปิ้งปลาหมึกนี่ ฉันก็ปิ้งบ่ยากเด้ ปิ้งโดนกว่านี้มันก็จะหดจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กับปิ้งปลาหมึกนะคะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน